เดี๋ยวเราจะมาผัดโป๊ยเซียนกันนะครับ ใส่กะหล่ำลงไป เนี่ยฮะก็จะมีฟองเต้าหู้มีดอกไม้จีนนะฮะ เนี่ยฟองเต้าหู้ดอกไม้จีน มีเห็ดหูหนูนะครับ มีแครอท แล้วก็จะใส่หมูนะครับแต่หมูเราลวกไปแล้ว นี่เดี๋ยวเติม เป็นเหล้าจีนหน่อยฮะ ใส่หมูลงไป เร่งไฟหน่อยฮะ เดี๋ยวเรา ปรุงรสครับ รสน้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยน้ำตาล ปรุงรสครับ ก็ซีอิ๊วขาว นี่จะออกแนวแบบเหมือนผัดวุ้นเส้นฮะ แต่เป็นสไตล์จีน เราใส่วุ้นเส้นแล้วก็ ตบด้วยขึ้นช่ายฮะ วันนี้จะไม่เน้นวุ้นเส้นมากฮะ นี่ผัดให้วุ้นเส้นสุกก็เป็นพอฮะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนครับ เติมน้ำมันหอยนิดนึง รสชาติ หอมดอกไม้จีนมากเลยครับหอมเหล้าจีนดอกไม้จีน ก็นะฮะตบด้วยขึ้นช่ายครับ เร่งไฟครับ เรียบร้อยฮะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยครับ ตักเสิร์ฟครับ ไปไหน ครับผัดโป๊ยเซียนของเรา นี่ นะฮะสีสัน สวยงามครับเดี๋ยวจัดใส่จานกันเลยเดี๋ยวจะไปแบ่งไป ใส่จานกันครับ โอเคครับ